ตื่นเถิดชาวไทย ร่วมกันคิดให้ก้าวไกลไปข้างหน้า วันหนึ่งถ้าไม่มีข้าวในนา ปลาก็ไม่มี เราจะทำกันอย่างไร ร่วมกันสร้างเมืองไทยให้เป็นประเทศทางการเกษตร ที่มั่นคงยั่งยืนเสียแต่วันนี้ วันหน้าเราขอท้าว่า ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ The Rich Non-Stop รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ ดูรายการนี้ชมรายการนี้นะครับมีเสนอท่านเป็นประจำในเนื้อหาสาระของเราในเรื่องของ ความสมานฉันท์ในเรื่องของการพูดคุยทางออกของประเทศไทยจะไปทางไหนครับในความขัดแย้งของสังคมเป็นที่ยอมรับกันว่าในสังคมวันนี้จะปิดบังไม่ได้แล้วว่าสังคมเราอยู่กันอย่างสงบสุขสะดวกสบาย ในขณะเดียวกันนะความจริงที่ปรากฏวันนี้ก็คือสังคมกำลังแตกแยกนะดังนั้น ทางสำนักนายกรัฐมนตรีโดยกรมประชาสัมพันธ์นะครับก็ได้จัดเวทีพูดจากันหาทางออกของประเทศไทยร่วมกันเสนอแนวคิดสรรหาแนวทางสร้างความปรองดองกัน โดยวิธีการก็คือจะต้องจัดเวทีหนึ่งร้อยแปดเวทีทั่วประเทศไทยนะฮะในการจัดหนึ่งร้อยแปดเวทีของประเทศไทยเนี่ยเป็นเรื่องน่าสนใจอย่างยิ่งทีเดียวนะครับโดยคณะอนุกรรมการกำกับทิศทางการดำเนินการเสวนาในคณะกรรมการประสานงานและติดตามผลการดำเนินงานตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อความปรองดองแห่งชาติหรือว่าปคอปนั่นเองนะครับวิธีการตรงนี้เป็นวิธีการที่น่าสนใจมากที่จะต้องไปเสวนากันทั่วประเทศนะครับ ดังนั้นเนี่ยในการเริ่มต้นนั้นเขาก็จะมีการสรรหา คณะกรรมการก่อนนะครับคือกรรมการ ผู้ที่จะไปเป็นวิทยากรก็เรียกว่าเป็นการอบรมวิทยากรวิทยากรชุดนี้ชุดแรกตรงนี้ก็สี่ร้อยคนนะฮะโดยทางคณะกรรมการนี้จะต้องไปติวเข้มจะต้องให้ข้อมูลจะต้อง มีข้อเสนอว่า คณะ วิทยากรชุดนี้เนี่ยจะไปอบรมและใช้วิธีการอย่างไรนะเฉพาะสี่ร้อยคนนี้นะครับแล้วก็แยกไปสี่แยกไปหนึ่งร้อยแปดเวทีซึ่งหนึ่งร้อยแปดเวทีนั้นใน ทุกจังหวัดของประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดประเทศไทยเนี่ยนะฮะก็จะจัดเวทีหนึ่งร้อยแปดเวทีแล้วก็นำผลของหนึ่งร้อยแปดเวทีนั้นมาเสนอกับคณะกรรมการอีกครั้งหนึ่งซึ่งคณะกรรมการนี้ก็จะต้องนำมาพิจารณาเพื่อหาทางออกปัญหาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหรือปัญหาอื่นๆที่มีอยู่เนี่ยนะประชาชนมีสิทธิ์ที่จะต้อง เสนอเข้ามา คณะกรรมการชุดนี้นะเมื่อได้ติวเข้มได้อบรมสี่ร้อยคนผ่านไปเรียบร้อยแล้วนี่นะครับสี่ร้อยคนนี้แหละจะไปเป็นวิทยากร ประจำเวทีหนึ่งร้อยแปดเวทีคือแยกย้ายกันไปทั้งหนึ่งร้อยแปดเวทีและทำกันอย่างรวดเร็วเพราะว่ากระจายไปทุกจังหวัดของประเทศนะหรือว่าตามเขตต่างๆเหล่านั้นนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยจะต้องไม่มีการแทรกแซงจากภาครัฐจากอะไรทั้งสิ้นจะไม่มีการแทรกแซงจากภาคการเมืองทั้งสิ้นนะครับเราก็ไปสอบถามดูว่าจะมีการ เข้าไปชี้นำอะไรหรือเปล่าและมีการปักธงอะไรไว้หรือเปล่านะครับซึ่งคณะกรรมการก็บอกว่าไม่มีการปักธงอะไรด้วยกันทั้งสิ้นทีเดียวนะฮะไปถามความเห็นของประชาชนหาทางออกของประชาชนว่าเราจะคุยกันอย่างไรเพื่อจะให้เกิดความปลองดองเกิดความสมานฉันท์เรื่องนี้จะไม่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายกับเรื่องของรัฐธรรมนูญเรื่องต่างๆนะฮะซึ่งจะไม่ไปเกี่ยวข้องแต่อย่างใดนะครับแต่ว่ามันจะไป มันจะไป หาข้อยุติด้วยตัวของประชาชนเองด้วยผลึกของความคิดของคนเราเนี่ยเรื่องนี้น่าสนใจมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอฝากไปถึงพี่น้องประชาชนผู้ที่อยู่ทางบ้านนะครับว่าถ้าหากว่ารายการนี้เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าเวทีนี้เนี่ยเป็นเวทีเปิดให้กับประชาชนได้ไปแสดงความคิดเห็นกันนะถ้าหากว่าไปที่ที่ใดแล้วเนี่ยเวทีนี้จะต้องเปิดให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าไปฟังกัน อย่างกว้างขวางทีเดียวนะครับแล้วไปแสดงความคิดเห็นตามกรอบที่กำหนดเอาไว้นะก็คือกรอบที่กำหนดตรงนี้เนี่ยที่เป็นหลักหกเจ็ดข้อหรือว่ามากกว่านี้เนี่ยนะมันเป็นเรื่องของปัญหาของประเทศหยิบปัญหานี้มาให้ท่านแล้วก็ท่านไปพิจารณากันว่าปัญหานี้เนี่ยทางออกมันเป็นอย่างไรซึ่งในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องเน้นย้ำและบอกกับท่านว่าไม่ต้องห่วงประเด็นนี้นะครับว่าใครเป็นผู้ชี้นำพรรคการเมืองอยู่เบื้องหลังหรือรัฐบาลอยู่เบื้องหลังเนี่ยก็จะไม่มีแต่เป็นความคิดของประชาชนเป็นผลึกของประชาชนนั่นเองนะครับดังนั้นประชาชนผู้ที่อยู่ทางบ้านทุกๆคนถือว่าเป็นเจ้าของปัญหาและก็เป็นคนที่อยากจะอยู่กับปัญหาที่อยู่อยู่กับชีวิตที่ไม่มีปัญหาดังนั้นทางออกของของปัญหาที่เราเห็นอยู่ขณะนี้คือความขัดแย้งในสังคมซึ่งมีความขัดแย้งทั้งทางด้านการเมืองทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสังคมด้านการบริหารจัดการเนี่ยมีความขัดแย้งไม่ลงตัวกันและมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในสังคมทางออกตรงนี้คืออะไรครับนี่คือเป็นคำถามใหญ่ที่ให้ประชาชนทุกคนจะต้องรู้แล้วก็ปัญหาทั้งหมดนี้เป็นปัญหาของประชาชนดังนั้นทางออกทั้งหมดก็เป็นทางออกของประชาชนคนไทยทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับนี่แหละครับวันนี้ผมก็ได้หยิบประเด็นปัญหานี้มาเสนอให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะได้รับทราบได้รับฟังกันนะครับวันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสมาในงานแถลงข่าวในวันนี้นะครับก็มีท่านศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางศุซึ่งเป็นปลัดประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มาอภิปรายในเรื่องนี้มาแถลงข่าวในเรื่องนี้ให้ท่านทราบและมีรองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสระชัย อาจารย์สาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชซึ่งท่านก็ได้มา แถลงในเรื่องนี้นะฮะเพื่อจะบอกให้สื่อมวลชนได้รับทราบโดยทั่วถึงกันเพราะฉะนั้นรายละเอียดต่างๆนี่นะครับผมก็อยากจะเชิญท่านผู้ชมเนี่ยไปพบกันกับรองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสระชัยครับอาจารย์สาขาวิชารัฐศาสตร์มสธหรือมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชอาจารย์รออยู่แล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้นะครับเเราจะพูดถึงเรื่องของ สังคมทางออกของสังคมทางออกของประเทศไทยพูดถึงเรื่องการเจรจากันมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยวงเวทีที่จะต้องมีการเจรจาเพื่อจะหาทางออกของประเทศไทยเนี่ยจะหากันอย่างไรองค์กรต่างๆที่ได้เข้ามาอาสาสมัครหรือว่าเข้ามาแก้ปัญหาในเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับและก็ประเด็นหลายประเด็นที่เกิดขึ้นวันนี้เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้อาจารย์เนี่ยนะครับได้มาพูด ถึงเรื่องการแก้ปัญหาในเรื่องนี้ในเรื่องของทางออกในเรื่องของการพูดคุยกันนะใครครับเป็นเจ้าภาพและใครครับเป็นผู้ที่จะต้องนำในเรื่องการพูดจาของคนไทยเพื่อจะให้ได้เกิดความสมานฉันท์ตามที่เราได้เรียนกันแล้วในวันนี้นะฮะครับวันนี้ก็ขอ
ครับ
ขอเรียนเชิญอาจารย์ได้กรุณาอธิบายในเรื่องนี้
ครับ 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 ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของอาการจัดเวทีประชาเสวนาหรือว่า
ครับ
พูดจาหาทางออกประเทศไทยเนี่ยอันนี้มันเป็นคนละส่วนกันเลยนะครับกับการทำงานของสภาก็ตามกับของรัฐบาลก็ตามนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็จะไม่เกี่ยวข้องเลยคือภาพส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเข้าใจว่าอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของการเสนอกฎหมายปรองดองกฎหมายนิรโทษกรรมอะไรต่างๆซึ่งไม่ใช่นะครับ
ครับ
กระบวนการในการพูดจาหาทางออกประเทศไทยก็คือว่าเราต้องการที่จะเอาสังคมนั้นเป็นตัวตั้งนะแล้วเราก็ต้องการที่จะทำอย่างไรให้เสียงสังคมนั้นได้มีโอกาสสะท้อนขึ้นมานะครับอย่างคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการสะท้อนของสังคมตัวนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่ทำให้สังคมนั้นได้เรียนรู้ในเรื่องของประชาธิปไตยนะแล้วก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของกระบวนการในการที่จะเดินหน้าไปสู่การร่วมกันหาทางออกของบ้านเมืองนะครับจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องทางการเมืองทางฝ่ายนิติบัญญัติทางฝ่ายบริหารแต่อย่างใดเลยครับ
ครับอาจารย์แยกให้เห็นชัดเลยนะครับว่าคณะกรรมการชุดนี้ที่กำลังดำเนินการอยู่ขณะนี้เขาเรียกว่าเป็นอนุกรรมการ
ครับ ครับ คือคณะกรรมการที่ดำเนินการเนี่ยก็คือเป็นปคอปนะครับเป็นคณะกรรมการที่เอาข้อคิดเห็นนะครับของคอปนะข้อคิดเห็นของสถาบันพระปกเกล้าของกรรมาธิการของสภาเนี่ยมาขับเคลื่อนนะซึ่งคณะกรรมการชุดนี้
ครับ ครับครับ
สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับแต่คณะกรรมการชุดนี้เป็นเพียงฝ่ายอำนวยการนะครับแต่ว่าคนที่เป็นหลักๆเลยในการทำงานตรงนี้ก็คือคณะที่ปรึกษาทางวิชาการนะครับในการที่จะกำหนดกรอบในการพูดคุยกำหนดกรอบในการทำงานกิจกรรมต่างๆหรือแม้กระทั่งการลงพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการแทรกแซงจากรัฐบาลจากภาครัฐต่างๆไม่มีนะครับไม่มีเลยตรงนี้ยืนยันว่าเป็นเรื่องที่ทางคณะที่ปรึกษาทางวิชาการนั้นสามารถที่จะทำได้อย่างอิสระนะครับแล้วก็การลงพื้นที่นั้นก็ไม่มีการโน้มน้าวชี้นำหรือไปตั้งธงอะไรนะครับกับคนในพื้นที่เลยนะฮะก็ต้องการจะรับฟังความเห็นจากประชาชนขึ้นมาจริงๆนะครับ
อย่างไรก็ตามอาจารย์ถึงแม้ว่าจะไม่ตั้งธงไว้แต่ว่า
ครับ
มันก็คือมีวัตถุประสงค์หลักๆอยู่นะวัตถุประสงค์หลักๆของตรงนี้คณะกรรมการนี้คืออะไรครับ
ครับ ครับ ก็คือต้องการที่จะทำให้สังคมนั้นได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับในการที่จะ เข้าใจถึงปัญหาร่วมกันนะครับแล้วก็หาทางออกให้กับบ้านเมืองนะครับก็ไม่ได้มีวัตถุประสงค์อะไรแอบแฝงกว่านี้เลยครับ
ครับ ครับผม
ครับ
คือคนกำลังมองก็แยกแยะกันยังไม่ออกชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าในคณะกรรมการในผู้ที่ดำเนินการในชุดนี้เนี่ยเพื่อจะให้แยกได้เห็นได้ชัดเจนนะครับก็ก็คือว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับการเมืองมากน้อยเพียงใด
ครับ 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 ครับ
มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องฝ่ายนิติบัญญัติอย่างไรที่กำลังร่างกฎหมายกันอยู่
ครับ ครับ ครับ
มันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ครับ
สังคม
ครับ
มากน้อยเพียงใดสังคมได้มีส่วนร่วมอย่างไรกันบ้างตรงนี้อาจารย์ช่วยแยกให้เห็นชัดหน่อยนะครับ
ครับ อืมครับ ก็ก็ก็คือแยกเห็นได้ชัดเลยครับว่าไม่เกี่ยวกับการเมืองเลยนะครับเพราะคนที่เข้ามาทำไม่มีบุคคลใดที่เป็นชื่อเป็นนักการเมืองเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็คราวนี้เนี่ยกลไกที่มาทำเนี่ยนะครับในภาคปฏิบัติก็คือสำนักนายกรัฐมนตรีก็คือ กระทรวงมหาดไทยนะครับ ซึ่งก็เป็น หน่วยงานของราชการนะฮะไม่ใช่เป็นเรื่องของฝ่ายการเมืองนะครับ แล้วก็
ครับ
หน่วยงานที่ลงไปดูในเรื่องวิชาการคือคณะที่ปรึกษาทางวิชาการ ซึ่งก็เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยหลายๆมหาวิทยาลัยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีชื่อทางการเมือง ไม่เกี่ยวกับการเมือง ไม่มีวัตถุประสงค์อะไรที่เป็นเรื่องการเมืองนะครับ แต่ว่าต้องการที่จะไปเก็บความเห็นของประชาชนนั้นขึ้นมานะเพื่อที่จะเอาตรงเนี้ยในการร่วมกันสังเคราะห์ที่จะหาทางออกของบ้านเมืองนะครับ
ครับ
แล้วก็การมีส่วนร่วมนะครับ ก็อย่างที่เรียนแล้วว่าเราทำเวทีหนึ่งร้อยแปดเวทีทั่วประเทศนะครับก็ต้องการให้ประชาชนนั้นเข้ามามีส่วนร่วมนะฮะให้มากที่สุดนะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่มีการชี้นำหรือโน้มนำในกระบวนการของการลงไปในเวทีเลยครับ
ดูในรายละเอียดนิดนึงอาจารย์ครับว่าหนึ่งร้อยแปดเวทีตรงนี้นี่อย่างเวทีแรกที่จะเริ่มเนี่ยมันจะ
ครับ ครับ ครับ
เริ่มอย่างไรนะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างบนเวทีนี้และก็ใครเป็นเจ้าภาพจัดในเวทีแรกนี้ครับ
ครับ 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 เวทีแรกก็นี่แหละครับ ก็คือเป็นเจ้าภาพหลักก็คือทางคณะปคอปเป็นผู้อำนวยการ คณะที่ปรึกษาวิชาการก็คือคนที่ลงไปดูในแง่ของเนื้อหาทางวิชาการนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยในเวทีแรกเนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องของการที่ทำอย่างไร ในการฝึกวิทยากรกระบวนการเนี่ยให้ลงไปสู่เวทีอีกหนึ่งร้อยแปดเวทีนะครับ การฝึกวิทยากรกระบวนการตรงนี้ก็จะให้ความรู้เขานะครับ เกี่ยวกับเรื่องการจัดการความขัดแย้งอย่างสันติวิธีให้ความรู้ในเรื่องของกระบวนการในการที่จะทำอย่างไรให้เห็นว่าปัญหาประเทศวันนี้มันคืออะไร แล้วแนวทางในการแก้ปัญหานั้นเราจะทำกันอย่างไรต่อไปนะครับ
คือหมายถึงว่าเริ่มต้นเนี่ยอาจารย์จะต้องคณะกรรมการชุดนี้จะต้องไปฝึกวิทยากรขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับเพื่อจะให้เป็นการอบรมไม่ใช่เพียงสัมมนาเพียงอย่างเดียวนะแต่เป็นการอบรมเป็นหลักสูตรเลย
ใช่ครับถูกต้อง ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ เป็นการอบรมเป็นหลักสูตรเลยครับ
เหมือนเป็นหลักสูตรเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
ตรงนี้มันจะเป็นอะไรครับเป็นหลักสูตรเป็นคู่มือออกมา
มันมันไม่ใช่เป็นหลักสูตรแบบทางการนะครับ แต่หมายถึงว่าก็จะมีคู่มือนะฮะที่จะ
ครับ อืมอืม
เป็นการแจกให้กับทางวิทยากรกระบวนการนะเขาก็จะเอาคู่มือเนี้ยแล้วก็ไปเดินต่อตามนั้น ในคู่มือก็จะเป็นการพูดถึงปัญหาของประเทศไทยนะครับแล้วก็ทางออกของประเทศไทยต่างๆควรจะเป็นยังไงตามข้อเสนอของสามองค์กรนะฮะที่ได้ทำรายงานออกมานะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็คราวนี้ข้อเสนอเหล่านี้ก็จะถูกนำไปใช้อย่างไรนะครับ
อืม
ก็จะเป็นเรื่องที่ในเวทีนั้นก็ต้องพูดคุยกันนะฮะหรือว่าจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอเหล่านี้อย่างไรนะครับ
คือคู่มือตรงนี้มันจะบอกอะไรบ้างครับมันจะมี
ครับ
นำแนวทางชี้นำแนวทางอะไรบ้าง
ครับไม่ชี้นำครับคู่มือตรงนี้เนี่ยก็เป็นการรวบรวมรายงานนะครับของทั้งสามองค์กรคือของคอปของสถาบันพระปกเกล้าของกรรมาธิการของสภานะครับในการที่จะบอกว่า
ครับ ครับ ครับ
ปัญหาประเทศไทยนั้นคืออะไรนะครับก็คือเจ็ดปัญหาที่นำเสนอในวิดีทัศน์เนี่ยนะครับก็คืออย่างเช่นในเรื่องปัญหาความเข้าใจประชาธิปไตยที่ต่างกันปัญหาเรื่องหลักนิติรัฐหลักนิติธรรมนะครับ
ครับ ครับ
ปัญหาในเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
ก็จะทำให้คนเนี่ยอ่านแล้วก็อาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้นะครับเพราะนี่คือสิ่งที่สามองค์กรเขาได้ศึกษามานะถ้าเห็นด้วยเราจะมีแนวทางแก้ปัญหาอย่างไรหรือไม่เห็นด้วยแต่คิดว่ามันควรจะเป็นปัญหาอื่นมากกว่านะนะก็พูดคุยกันได้ในเวทีนะครับแล้วก็นำไปสู่การเก็บรวบรวมข้อมูลขึ้นมาสู่ การขับเคลื่อนต่อไปนะครับ
คือการอบรมอบรมวิทยากรเนี่ยนะฮะอบรมผู้นำอบรมครูนะฮะที่ที่จะไปสอน
ครับ ครับ ไม่ ไม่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 ใช่ครูอย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นคนอื่นๆที่อยู่ในสาขาวิชาชีพอื่นแต่ได้รับเลือกมาเป็นวิทยากรกระบวนการ
ครับ คนกลุ่มนี้มายังไงครับที่มาของคนกลุ่มนี้
นะครับ คนกลุ่มนี้เนี่ยก็คือสถาบันการศึกษาแต่ละจังหวัดนะครับจะเป็นผู้เลือกมานะฮะแล้วก็มีหลักเกณฑ์ของเขาต่างๆในในในการเลือกมาเนี่ยทั้งหมดสี่ร้อยคนนะครับ
ครับ คือว่าตรงนี้นี่ยังไม่เริ่มต้นร้อยแปดเวทีใช่ไหมครับ
ยังไม่เริ่มต้นหนึ่งร้อยแปดเวทีเป็นการ
แต่ว่าเป็นการที่ว่าสร้างคนสร้างบุคลากรขึ้นมา
สร้างบุคลากรขึ้นมาก่อนนะครับ
เพื่อจะไป
ไป
present
ลงในหนึ่งร้อยแปดเวทีนะครับ
ครับผมครับอันนี้ที่เลือกมาเนี่ยต้องเลือกมาจากหลากหลายจังหวัดหรือเปล่าครับมีโควต้าสำหรับจังหวัดนั้นจังหวัดนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ ครับ ครับ ทุกจังหวัดครับไม่มีโควต้าครับก็คือว่าทุกจังหวัดนั้นเลือกมาในสัดส่วนที่เท่ากัน
ครับ
นะก็คือเอาสี่ร้อยคนแล้วก็หารด้วยเจ็ดสิบหกจังหวัด
คนที่คนเลือกมาตรงนี้เป็นใครครับเป็นคนที่เลือกมา
ครับ สถาบันการศึกษาครับสถาบันการศึกษาในพื้นที่นะฮะ
ครับ
อาจจะเป็นมหาวิทยาลัยอาจจะเป็นโรงเรียนนะฮะต่างๆก็เสนอชื่อมานะครับแล้วก็ทางพื้นที่เสนอเข้ามาก็
อืม ครับ
มาสู่กระบวนการในการจัดสรรต่างๆลงไปครับ
คณะกรรมการได้กำหนดคุณสมบัติของของของคนที่จะเข้ามาอย่างไรบ้างครับเพื่อจะให้คณะกรรมการเพื่อจะให้สถาบันอุดมศึกษานี่เป็นผู้เลือกเข้ามา
ครับ คุณสมบัติของคนที่จะเข้ามาเนี่ยนะฮะ ก็ อายุสิบแปดปีขึ้นไปครับแล้วก็สนใจในเหตุการณ์บ้านเมืองและพร้อมที่จะร่วมหาทางออกให้ประเทศไทยโดยสันติวิธี
ครับ ครับ
ครับกำหนดไว้แค่นี้แหละฮะ
อ๋อ
ครับ
ครับผมทีนี้เวทีนี้จะเริ่มได้เมื่อไหร่ครับพอมีการอบรมตรงนี้หลักสูตรนี้อบรมกันกี่วัน
ครับ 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 ในในสองวันเท่านั้นครับในวันที่สิบแปดแล้วก็สิบเก้านะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็วันที่ยี่สิบห้าและยี่สิบหกนะครับเดือนพฤษภาคมนี้นะนั่นคือวิทยากรกระบวนการนะครับส่วน
ครับ
มิถุนากรกฎาก็จะเป็นการอบรมในเวทีย่อยหนึ่งร้อยแปดเวทีต่อไปครับ
ครับ อันนี้วิทยากรตรงนี้เนี่ยจำนวนได้กำหนดไว้ยังครับว่าจำนวนเท่าไหร่
หนึ่งร้อยแปดเวทีหรือหรือในในในระดับวิทยากรกระบวนการครับ
ร้อยแปดเอ่อเอ่อเอ่อหมายถึงวิทยากรรวมที่กำลังจะออกสู่
สี่ร้อยคนครับสี่ร้อยคน
สี่ร้อยคนเนี่ย
ครับ
พอดีกับร้อยแปดเวที
ใช่ครับถูกต้องครับ
ร้อยแปดเวทีเนี่ยเกิดขึ้นพร้อมๆกันหรือเปล่าครับ
เกิดขึ้นอาอาจจะบางเวทีพร้อมๆกันนะฮะแต่ไม่ได้เกิดขึ้นวันเดียวกันนะครับก็คือทยอยกันเกิดขึ้นเรื่อยๆในช่วงสองเดือน
ครับ
นะฮะครับ
สัดส่วนที่หนึ่งร้อยแปดเวทีนี้กับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยได้แบ่งสัดส่วนไว้อย่างไรครับ
ครับ ก็คือว่าในหนึ่งร้อยแปดเวทีเนี่ยนะครับก็จะกำหนดเอาไว้เนี่ย สามร้อยคนนะครับในแต่ละเวทีนะครับ
อืมครับ
หรือไม่ก็สองร้อยคนนะฮะแล้วแต่ขนาดของเขตเลือกตั้งนะครับ
อืมครับ
ครับ
ทีนี้แต่ละเวทีอันนี้เนี่ยก็ต้องกำหนดคนไว้ด้วยใช่ไหมครับว่าเวทีนั้นเนี่ยมันจะต้องไม่เกินเท่าไหร่หรือว่าไม่
ครับคืออันนี้ในใน ในรายละเอียดผมผมไม่ได้รับผิดชอบในส่วนนี้นะครับเพราะนั้นก็ก็จะไม่รู้รายละเอียดนะครับอาจจะต้อง
ไม่น้อยกว่าเท่าไหร่ อ๋อครับผม
เรียนถามทางทางท่านอาจารย์ที่ท่านรับผิดชอบในส่วนเรื่องของเทคนิคการเลือกตรงนี้นะครับเพราะผมก็ไม่ได้รับผิดชอบในตรงนี้
อ๋อครับ
ก็อาจจะไม่รู้รายละเอียดครับ
คือกรอบปัญหากรอบปัญหาเนี่ยมีอยู่แล้วใช่ไหมครับกรอบปัญหาว่ามีกี่ปัญหาตามที่งานวิจัยได้ออกมา
ครับครับ ใช่ถูกต้องครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
มันอาจจะมีปัญหาเพิ่มเติมมากกว่านั้นไหมครับ
ก็ได้ครับก็ได้ครับก็ถ้าในเวทีมีการพูดคุยมี อะไรที่เพิ่มเติมมากกว่านั้นก็ได้ครับครับ
ครับ
ครับ
ครับอันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นสิ่งที่ประชาชนได้
ครับ ครับ
ให้ความสนใจถือว่าเป็นเรื่องใหม่
เรื่องใหม่ครับถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่เดิมอาจจะไม่เคยมีเวทีในการที่จะให้ประชาชนนั้นได้เข้ามาพูดคุยนะฮะในลักษณะเวทีใหญ่ๆทั่วประเทศแบบนี้มาก่อน
นะฮะ เรื่องเรื่องนี้ข้อสรุปคือผลึกผลึกของเรื่องนี้เอามาทำอะไรครับเอามาทำตรงไหนครับ
ครับ ก็ผลึกของเรื่องนี้ก็คือสองอย่างนะครับเหมือนเมื่อสักครู่ที่ได้แถลงข่าวไปอันแรกก็คือว่าเป็นการรวบรวมนะครับความคิดเห็นต่างๆตรงนี้นะฮะแล้วก็เอาไปสู่สังคมต่อว่าสังคมจะขับเคลื่อนอะไร
ครับ
นะส่วนอันที่สองก็คือว่าต้องการที่จะให้ตรงนี้เป็นแบบฝึกหัดให้กับประชาชนในการจุดประกาย
อืม
ความคิดในการที่สังคมนั้นจะหันหน้ามาพูดคุยกันนะครับแล้วก็
ครับ
ร่วมกันหาทางออกร่วมกันครับ
เรื่องนี้มันจะนำเข้าไปใช้ในเรื่องของ
ครับ ไม่เกี่ยวข้องเลยครับกับการเมือง
เอ่อ จะไปให้ให้จะแจกไปให้ฝ่ายนิติบัญญัติเข้าไปทำงานหรือเปล่าครับ
ครับ อันนั้นอันนั้นไม่ทราบครับเพราะว่ารายงานตัวนี้ออกสู่สังคมนะครับ
ครับ
ฝ่ายนิติบัญญัติเป็นส่วนหนึ่งสังคมนะครับฝ่ายนิติบัญญัติก็สามารถจะหยิบไปใช้ได้ถ้าเขาจะหยิบนะใครจะหยิบไปใช้ก็ได้นะครับเพราะรายงานที่จะเกิดขึ้นจากการรวบรวมความคิดเห็นตัวนี้นะฮะ
ฮะครับ ครับ
ก็เป็นรายงานที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะให้สังคมนั้นเอาไปใช้ประโยชน์ต่อ
คณะกรรมการชุดนี้ได้มีความคาดหมายอย่างไรไว้บ้างครับในธงของมันข้างหน้าไม่ได้ปักธงเอาไว้แต่ว่าไอ้ความคาดหมายของ
ครับ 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 ครับ
วัตถุประสงค์นี้มันจะตอบโจทย์ยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ต้องการที่จะให้สังคมนั้นได้มีทางออกนะครับในการที่จะแก้ปัญหาจากความขัดแย้งของประเทศไทย
ครับ
นะครับ
สังคมได้มีทางออกสังคมได้
ครับ ครับ เรียนรู้ร่วมกันว่าจะแก้ปัญหาความขัดแย้งอย่างไรอะไรเงี้ยนะครับ
คาดว่า ครับผมครับ
ครับผมครับ
ครับครับวิธีการ
ครับ
ในที่สุดวิธีการตรงนี้อาจารย์มีอะไรเป็นข้อสรุปไว้ไหมครับ
ครับ ไม่มีครับข้อสรุปเพราะว่าเราไม่ได้มีการตั้งธงอะไรไว้ล่วงหน้านะครับเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเป็นข้อสรุปก็คือการที่ลงไปในพื้นที่
อืม ครับ
แล้วก็รับฟังความเห็นประชาชนขึ้นมานั่นคือข้อสรุปของกระบวนการในครั้งนี้ครับ
อืม อาจารย์คิดว่า
ครับ
คิดเป็นการส่วนตัวลึกๆในใจว่าในการที่เปิดเวทีในลักษณะของตรงนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับครับ
มันอาจจะมีความขัดแย้งกันใน
ครับ มีมีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสในเวทีมีโอกาส
การ ในในเวทีนี้ไหมครับ เพราะว่าต่างคนต่างก็มีสิทธิ์ที่ต้องใช้ไมค์ด้วยกันทุกคนเลยนะ
ใช่ใช่มีโอกาสครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องฝึกอบรมวิทยากรกระบวนการนะครับให้
ครับ ครับครับ
สามารถจะแก้ปัญหานะครับถ้ามันเกิดขึ้นในเวทีได้
วิทยากรกระบวนการตรงนี้เขา
ครับ ครับ
จะเรียนรู้ในเรื่องของการบริหารความวุ่นวาย
ทุกอย่างครับทั้งหมดครับ
ทั้งหมดเลยนะฮะ
ทั้งหมดเลยครับ
และในในส่วนของบ้านเมืองในส่วนของเวทีตรงนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็พูดถึงเรื่องของบริหารความขัดแย้งเช่นว่ามันจะเกิด
ครับ
การขัดแย้งอะไรต่ออะไรกันเนี่ยการดูแล
อ๋อไม่ไม่ ไม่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 มีขนาดนั้นแล้วครับว่าจะต้องมีหน่วยกำลังหรืออะไรไม่มีขนาดนั้นนะครับ
ครับ อืมอืมอืม
แต่ว่าคือเราก็จะระมัดระวังให้มากที่สุดนะครับทั้งในเรื่องของการที่จะทำอย่างไรไม่ให้เกิด
ครับ
ในเรื่องของการใช้ความรุนแรงกันหรือว่าในเรื่องของการตรวจอาวุธตรวจอะไรต่างๆเนี่ยคงต้องมีแหละครับในการที่จะเข้าสู่เวทีนะครับ
ครับ มันจะมีข้อกำหนดบ้างไหมครับว่าตรงนี้การเมืองพรรคการเมืองนี้มาแรงจังหวัดนี้ภาคนี้
ครับ ไม่มีฮะไม่มีข้อกำหนดเลยครับว่า
ทุกคนมีสิทธิ์เข้าไป
ทุกคนมีสิทธิ์เข้าไปหมดครับไม่มีข้อกำหนดครับแต่คราวนี้เนี่ย
เวทีนี้เป็นเวทีเปิดหรือปิดครับ
เวทีเปิดครับเป็นเวทีเปิดครับนะฮะแต่ว่าก็จะกำหนดตามกลุ่มสาขาอาชีพนะครับ
อืม ครับผม
แต่กลุ่มตัวแทนต่างๆนะฮะเพื่อให้มันกระจายกับทุกๆคนนะครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับสุดท้ายอาจารย์อยากฝากอะไร
ครับ ก็อยากจะให้เวทีตรงนี้เนี่ยเป็นเวทีที่มาพูดจากันเพื่อหาทางออกนะครับให้กับสังคมแล้วก็หวังยิ่งว่าเวทีพูดจาหาทางออกประเทศไทยเนี่ยคงจะเป็นการจุดประกายให้สังคมนั้นหันมาแก้ปัญหาความขัดแย้งร่วมกัน
ในในประเด็นนี้ นะครับปัญหาตรงนี้คณะกรรมการก็ได้มีการพิจารณาและก็นี่ก็อีกประเด็นหนึ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับทางฝ่ายการเมืองไม่เกี่ยวข้องกับทางอื่นใดนะฮะแต่ว่าเกี่ยวข้องกับประชาชนเกี่ยวข้องกับทางราชการที่มองเห็นภาพตรงนี้แล้วก็มาหยิบยกประเด็นนี้นะมาให้ประชาชนได้มีการพิจารณากันนะครับเรื่องนี้เราติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณอาจารย์ที่เป็นวิทยากรในโอกาสนี้อย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับรายการของเราก็ต้องลาท่านผู้ชมกันด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่